สวัสดีครับ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันสงครามยูเครน ตอนนี้ทางรัสเซียยืนยันผลตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าเยฟกินี พริโกซินเสียชีวิตจากเครื่องบินตกจริง เอาจริงเรื่องนี้ก็ไม่มีใครเชื่ออย่างสนิทใจ โดยเฉพาะบรรดาพวกจินตนาการสูงที่ยังคิดว่ามันเป็นแผนนั้นแผนนี้ของปูตินสมองเพชรที่หลอกทาง NATO และก็สหรัฐอเมริกา ซึ่งมันก็ค่อนข้างเพ้อเจ้อนะครับ ตั้งแต่คิดว่าสงครามยูเครนนี้มันจบไปแล้ว รัสเซียยึดยูเครนได้ทั้งประเทศนี้ไปแล้ว แต่ว่ารัสเซียหลอกให้สหรัฐอเมริกากับ NATO ส่งอาวุธให้กับยูเครนเพื่อให้ตะวันตกอาวุธหมดเงินหมดกับยูเครนไปเยอะๆ มันต้องไปอยู่ถ้ำไหนถึงจะคิดแบบนี้ได้ล่ะครับ ต่อมาแวกเนอร์ทะเลาะกับกองทัพรัสเซีย อันนี้บรรดามหาศาสตราจารย์มองว่ามันเป็นแผนของปูตินแล้วครับ ที่หลอกให้ NATO เข้าใจผิด ต่อมาแวกเนอร์ก่อกบฏ อันนี้ซุปเปอร์กูรูนี่บอกว่ามันเป็นแผนการอันแยบยลของปูตินสมองเพชรที่จะหาทางส่งแวกเนอร์เนี่ยเข้าไปในเบลารุสก็เพื่อโจมตีกรุงเคียฟ แอดมินยอมรับว่าพอแอดมินได้ยินปุ๊บเนี่ยแทบจะหงายหลังตกเก้าอี้เลยนะครับ แอดมินเคยพูดในคลิปว่าถ้าปูตินต้องการแบบนั้นจริงๆเนี่ยก็แค่ส่งรถไปรับแวกเนอร์แล้วก็เอาไปส่งไว้ในเบลารุสแค่นี้มันก็สิ้นเรื่อง จะมาเล่นละครตบตา NATO ทำไมล่ะครับ อยากได้รางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเหรอครับ มันดูไร้สาระดูไม่มีวุฒิภาวะทางความคิด เชียร์ก็เชียร์สุดลิ่มทิ่มประตูนี่เกินไป จนดูเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนไปหมดนะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ พริโกซินเครื่องบินตกก็ยังคิดว่ามันเป็นแผนของปูติน เรื่องราวของแวกเนอร์ทั้งหมดไม่เป็นผลดีกับรัสเซีย แล้วปูตินจะวางแผนให้มันวุ่นวายทำไมล่ะครับ มันไม่มีเหตุผลรองรับ ตอนนี้รัสเซียออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าพริโกซินเสียชีวิตจริง แอดมินก็อยากเห็นภาพภายในเครื่องนะครับ ตอนที่เครื่องบินนี้กำลังร่วง วินาทีนั้นพริโกซินคงตะโกนแบบบ้าคลั่ง ก่อนที่เครื่องบินจะตกกระแทกพื้น เรียกว่าพริโกซินเนี่ยจากไปแบบตาไม่หลับแน่นอนนะครับ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันเป็นอย่างไรบ้าง รัสเซียโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องอีกครั้งในกรุงเคียฟ แต่ว่าระบบป้องกันของยูเครนก็สามารถสกัดไว้ได้ มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปสองคนนะครับ ส่วนรัสเซียนี่บอกว่าได้สกัดโดรนของยูเครนสองลำ ในภูมิภาคเปียนส์และก็เคิร์ส ส่วนทางยูเครนนี่กล่าวว่า ตอนนี้ยูเครนรุกคืบได้อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ยึดโลโบทิเน่ได้นะครับ เป้าหมายตอนนี้คือโนโวโปคอฟพิปกา ซึ่งก็อยู่ในภูมิภาคซาปอริเซีย แอดมินเคยวิเคราะห์ว่าถ้าแนวรับของรัสเซียพังนะครับ มันจะพังเป็นโดมิโน ตอนนี้ยูเครนเจาะซาปอริเซียนี้ได้แล้ว ต้องรอดูต่อไปนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมา ทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบ นาย เพิ่มขึ้น สี่ร้อยเก้าสิบ นายในวันนี้นะครับ รถถัง สี่พันสี่ร้อย คัน เพิ่มขึ้น สี่ คัน ยานเกราะ แปดพันห้าร้อยหกสิบสอง เพิ่มขึ้น แปด ปืนใหญ่ ห้าพัน สี่ร้อยยี่สิบห้า เพิ่มขึ้น ยี่สิบสอง ระบบจรวดหลายลำกล้อง เจ็ดร้อยสามสิบ เพิ่มขึ้น สอง นะครับ ระบบป้องกัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพิ่มขึ้น หนึ่ง เครื่องบิน สามร้อยสิบห้า เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสิบหก เท่าเดิม โดรน สี่พันสามร้อยแปดสิบสาม เพิ่มขึ้น ห้า ขีปนาวุธ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า เพิ่มขึ้น สี่ เรือรบ สิบแปด เท่าเดิม พาหนะ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้น สิบสอง แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ แปดร้อยเก้า เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ เราต้องรอดูว่าวิญญาณของพริโกซินจะเอาคืนศัตรูนี้หรือไม่ รวมถึงวิญญาณผู้เสียชีวิตจากสงครามเลอะเทอะในครั้งนี้ ซึ่งก็มีอยู่เป็นจำนวนมาก จะเอาคืนปูตินนี้หรือไม่นะครับ